พี่ nungnu baicha นะคะจาก nungnu baicha เพจและ nungnu baicha .com นั่นเองค่ะฮันแน่เมื่อกี้แอบเห็นพี่แต่งตัวจะไปนอกบ้านใช่ไหมแอบเห็นทานอะไรอยู่ก็ไม่รู้ดูน่าอร่อยใช่ไหมจะมาเฉลยให้ฟังแล้วค่ะว่ามันคืออะไรมันคือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะเป็นอาหารเสริมเคล็ดลับผิวนุ่มหน้าเด็กแล้วก็รูขุมขนกระชับนั่นเองค่ะก็คือเจ้าตัวนี้เองนะคะนี่เลวิฟค่ะเจลลี่คอลลาสติป 25,000 มิลลิกรัมนั่นเองนะคะตัวนี้มันเป็นคอลลาเจนแบบใหม่ที่ฉีกวงการคอลลาเจนเลยทีเดียวว่าเรียกว่าอย่างนั้นละกันคือหนึ่งเนี่ยมันมาในรูปแบบของซองแบบนี้นะคะและเราไม่ต้องมาหาแก้วหาขวดแล้วก็ใช้น้ำชงนะคะเพียงแค่ฉีกซองมาลักษณะมันจะเป็นเจลลี่ข้างในอย่างที่พี่ทานนะคะแล้วก็เคี้ยวแล้วก็กลืนได้เลยนั่นเองค่ะแต่ว่าที่เลิศที่สุดคือมันเป็นตัวที่ผลิตแล้วก็นำเข้ามาจากเกาหลีนั่นเองค่ะรวมทั้ง ได้รับการรับรองจากหลายๆสถาบันเลยทีเดียวนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเลิศตรงไหนคะเจ้าเลวิฟตัวเนี้ยมันเลิศตรงที่ว่ามันมี HACP ค่ะหรือว่าที่เรียกว่า High Advanced Collagen Peptide นะคะตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนเป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กมากๆถึง 280 ดาลตันเรียกได้ว่าสามารถดูดซึมได้ดีกว่าคอลลาเจนทั่วๆไปถึง 4 เท่าเลยทีเดียวนะคะฟังไม่ผิดค่ะ 4 เท่าดังนั้นหมายความว่าเจ้าเจลลี่ที่เราเคี้ยวๆเข้าไปเนี่ยเจ้าเลวิฟตัวเนี้ยมันจะสามารถที่จะเข้าไปทำให้ซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกายเราได้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะรวมทั้งมันสามารถจะทำให้ร่างกายของเรานะคะผลิต hyaluronic acid ได้นั่นก็คือสร้างความชุ่มชื่นให้กับผิวหนังเรานั่นเองนะคะ อ่ะแล้วตัวนี้เนี่ยมันเลิศมากเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยพี่เป็นคนที่เดินทางบ่อยน้องๆที่ติดตามพี่อยู่เนี่ยจะเห็นว่าพี่เดินทางไปต่างประเทศบ่อยไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเอยญี่ปุ่นเอยประเทศนู้นประเทศนี้เอยซึ่งแต่ละครั้งที่ไปเนี่ยอุณหภูมิมันจะแตกต่างจากบ้านเรามากๆทำให้ผิวเนี่ยรับสภาพไม่ทันรวมถึงการนั่งเครื่องบินบ่อยๆเนี่ยอยู่บนที่สูงมากๆเนี่ยผิวมันจะรู้สึกขาดน้ำมากๆเลยแต่ว่าพอทานเจ้าตัวนี้ไปเนี่ยรู้สึกว่าผิวเราชุ่มชื่นแล้วก็นุ่มขึ้นเพราะปกติเนี่ยเวลาพี่ไปที่เกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นถ้าเจออากาศหนาวมากๆเนี่ยนะคะผิวพี่จะแห้งแล้วก็ลอกเป็นขุยๆเต็มไปหมดเลยรวมทั้งเป็นผื่นแดงๆด้วยซึ่ง ต่อให้ทาโลชั่นทา baby oil ขนาดไหนอาบ oil ขนาดไหนก็ไม่ช่วยเลยค่ะต้องทา shea butter แบบพอกกันเลยทีเดียวนะคะพอกลับมาเมืองไทยสภาพผิวถึงค่อยๆเริ่มที่จะดีขึ้นแต่ว่าพอมาเจอเจ้าตัวนี้ปรากฏว่าผิวที่มันแห้งๆเนี่ยมันเริ่มรู้สึกว่าดีมากๆเลยขนาดพี่ทานไปแล้วหมดไป1กล่องเนี่ยนะคะก็สัมผัสได้เลยว่าเฮ้ยผิวนุ่มขึ้นนะคะแล้วก็ผิวดูแบบกระชับใสและรูขุมขนดูเล็กลงนั่นเองค่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยกล่องหนึ่งนะคะมีทั้งหมด7ซองนั่นเองค่ะลักษณะซองจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ เวลาทานนะคะน้องก็เปิดตรงนี้นี่ลักษณะมันจะเป็นเจลลี่อร่อยมากเลยเป็นรสทับทิมนั่นเองค่ะเป็นน้ำทับทิมนะคะอร่อยมากแล้วก็เคี้ยวเข้าไป ปกติทานครั้งละ1ซองเท่านั้นค่ะ แต่พี่อะ อดใจไม่ไหวทานแล้วมันอร่อยอะชอบติดอกติดใจทานทีเดียว2ซองตลอดเลย มันไม่อ้วนด้วยค่ะเพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลนะคะแล้วก็แคลอรี่ต่ำมากๆเลยเจ้าตัวนี้เลวิฟเนี่ย นอกจากจะมีเท่า HACCP ที่น่าสนใจแล้วมันยังมีตัวอื่นที่น่าสนใจมากๆเลยพี่แอบเห็นน้องใหม่ดาวิกาเป็น brand ambassador ของเขาแล้วน้องใหม่ทานทุกวันแบบผิวสวยมาก ตัวนี้นะคะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจมี zinc ค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดการผลัดเซลล์ผิวนะคะแล้วก็ลดการอักเสบของผิวนั่นเองค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีสารสกัดจากเปลือกสนค่ะทำให้จุดด่างดำลดลงนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีวิตามินซีค่ะอะโลเวล่าเชอร์รี่ตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวพรรณเราเนี่ย กระชับแล้วก็สดใสแล้วก็เต่งตึงนั่นเองนะคะรวมทั้ง ยังมีสารสกัดจากผลทับทิมนั่นเองค่ะซึ่งทำให้ เจลลี่แบบนี้เนี่ยเป็นรสชาติของทับทิมนั่นเองค่ะจะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยสดใสแล้วก็ดูเต่งตึงขาวนั่นเองนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีสารสกัดจาก โคเอนไซม์ Q10 ค่ะทำให้ผิวเราเนี่ยดูเด็กดูอ่อนกว่ายาวนะอ่อนเยาว์กว่าวัยนั่นเองนะคะ กล่องนี้นะคะ 1,050 บาทสามารถซื้อได้ที่ร้าน Eve and Boy นั่นเองค่ะรวมทั้งน้องๆที่สนใจนะคะจังสามารถที่จะเข้าไปสั่งได้ที่ไลน์ของ Levif นั่นเองค่ะเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ข้างใต้นี้นะคะว่าสั่งที่ไหนนั่นเองค่ะโอเคค่ะวันนี้พี่ก็มาบอกเล่าเคล็ดลับหน้าเด็กนะคะที่พี่ทานแล้วรู้สึกว่าประทับใจนั่นเองค่ะทานไปกล่องหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นนั่นเองนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายแล้ว